สวัสดียามแลงจ้า พี่น้องชาวยูทูบ มื้อนี้เฮาพามาชมสวนข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวโพดของเฮาได้เวลาออกแล้วจ้า ได้เวลาออกสู่ท้องตลาดแล้ว เบิ่งจั่งใดจั่งได้เวลาออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็นับมื้อ นับมื้อที่เฮาปลูก ถ้าเฮาบ่มั่นใจอีหลี เฮามาเบิ่ง ไอ้นี่เขาเอิ้น บ้านยายน้อยเอิ้นหมอยข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าภาษากลางยายน้อยก็บ่รู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใด แต่นี่เอิ้น ถ้าเฮาบ่แน่ใจเฮาก็ฉีกเบิ่งพี่น้อง แต่ก็ถือว่ามันผ่านนะพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ยังบ่ทันออกสีปานใด แต่ว่าก็สามารถอันนั้นได้แล้ว ตัวนี้ยายน้อยฉีกเบิ่งทีแรก เอาใส่ละ นี่พี่น้อง มันก็จะออกสีแหน่เล็กน้อย ออกสีส่ำนี่คือกำลังพอกินพี่น้อง กำลังแซ่บ ที่ปลูกอยู่นี่ประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง ไร่หนึ่ง 1 กิโล 1 ไร่ได้ 1 กิโล เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ได้ไร่หนึ่ง ผุ้นไฮ่เทิงกับแม่น นี่ประมาณไร่หนึ่ง รุ่นนี้สิบ่งามปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินหินแห่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นดินหินแห่ ก็ถึงเวลาการเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ว่ายายน้อยก็สิรอประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อพุ้นละ จั่งสิเก็บเกี่ยว นี่คือดินหินแห่ ส่วนนี้คือส่วนที่บ่งาม ส่วนที่บ่งามเฮาก็พยายามเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอาคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ฝักน้อยว่าซั่นซะ ฝักน้อยแต่ก็พอ ฝักน้อยเฮาก็เฮ็ดหลายแหน่ ห้าฝักหกฝัก 20 บาท ฝักใหญ่เฮาก็เฮ็ดสี่ฝักห้าฝัก ก็สิพามาเบิ่งนี่ล่ะจ้า มาสำรวจเบิ่งว่าเพิ่นพอหักไป แต่ว่าพอละพี่น้อง เฮาก็สิได้ทยอยหัก ตอนที่ยายน้อยหัก ยายสิถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มาสำรวจส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี่ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ